สวัสดีครับ ผม นกท่องแดนสยาม หันมาเล่นรถตู้ หัวจรวด เอาไว้เป็น รถ เที่ยว พร้อมรถนอน วันนี้จะมาแนะนำ จุดจอดนอน แถวแถวอยุธยาครับ ในเขต พื้นที่ บางปะอินครับ อาคารหมู่บ้านที่เห็นคือ การเคหะบางปะอินครับ เส้นสายเอเชีย อู่ไพศาล เลี้ยวซ้ายเข้ามา วิ่งมาได้ประมาณสัก 300 เมตร จะเจอ ถนนตัดออกมาสี่ขวา วิ่งมาได้ประมาณ สัก 1 กิโล จะเจอหมู่บ้านการเคหะบางปะอิน จอดตรงนั้นเลยครับ แล้วก็มอง จะเห็นบ่อดินครับ นี่ครับ ผม จะมาทำเป็นจุดจอดนอนแถวแถว อยุธยาครับ เพื่อนสมาชิกที่ชอบ แนวแคมปิ้ง น่าจะเหมาะครับ มืดๆหน่อย จะมีฝูงค้างคาว บินมากินน้ำครับ ค้างคาวแม่ไก่ออกมาจากวัดขนอน ออกมาจากวัดขนอนเหนือ ครับ บรรยากาศใช้ได้ครับ ตกปลา ตรงนี้เป็นอีกหนึ่งลาย เข้าไปได้อีก ว่างๆมาหา ที่นอนเล่นกันครับ อยุธยาเองครับ ครับ ผ้าใบน้อยๆหนึ่งผืน สายปั้นกำลังเริ่มปั้นครับ ไว้มานอนเล่นครับ